ล่าสุดนะครับ ElonMusk นะฮะ เป็นเจ้าของบริษัทเทสลานะครับ ได้ขึ้น เป็น มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกนะครับ คือนวัตกรรมไฟฟ้าแล้วก็เทสลานี่ เจอ ไปดาวอังคารนี่มันมาแรงจริงครับทำให้ราคาหุ้นเทสลาเนี่ยพุ่งอย่างก้าวกระโดดนะครับ ทำให้เขาก็เป็น มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกจนได้ครับ เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมก็ดูมาหลายปีนะว่าอนาคตมันต้องมาแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงโลกนะฮะการใช้น้ำมันก็จะลดลงครับ ระบบไฟฟ้าจะมาแทนที่นะฮะในรถยนต์ และสิ่งที่ Elon Musk แล้วก็เทสลาคิดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคตนะครับ คนคาดหวังมากกิจการของ เทสลา มันก็ทำแบบส่งผลต่อหุ้นให้เจริญเติบโตก้าวกระโดด จน แซง เจ้าของอเมซอนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกสำเร็จฮะ